สุดท้าย ก็เป็นประเด็นดราม่า ประเด็นเดือดจนได้ครับพี่น้อง ในประเด็นการขึ้นไลฟ์สดที่แอปดำ ในการเว้าคุยกัน โดยที่ผู้ใหญ่บ้านกดรับ คำเชิญขึ้นไปปั๊บ อีกทางหนึ่งก็ใส่เลยปังปังปังเรื่องลูกเรื่องเมีย เอาลูกมาตั้งชื่อบริษัท เอาชื่อลูกมาหากินจังซั่นจังซี่ การโพสต์ดราม่ากับเมีย อดีตเมียจังซั่นจังซี่ ขึ้นเปิงปางเปิงปางขึ้นมา สุดท้ายก็ดราม่าจนได้ครับพี่น้อง เพราะว่าทัวร์ไปลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทัวร์ไปเว้าเยาะเย้ย ไปกระแนะกระแหนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เบิ่งในคลิปมื้อนั้น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เกิดอาการเสียทรงอยู่ เว้าง่ายๆ หน้าลา ภาษาอีสานเฮาก็หน้าลา ภาษา ไทยก็เรียกว่าเหวอนะครับ แม่นบ่ ภาษาอีสานก็หน้าลาเป้งเซ้งไปแบบนี้นะครับนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็เลยแบบว่า คิดจั่งใดบุลาวก็เลยโพสต์นะครับนะ โพสต์ไอ้ แอปฟ้านะครับนะ ในเพจลาว ลูกฉันมันกะสิภูมิใจในตัวฉันละเนาะ เขาสิมาอับอายอะไร เหลียวเบิ่งพ่อเขาละสั่น โอว่าสั่น เก่งและขยันกะด้อ นี่ครับ สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ที่ลาว โพสต์มา เพราะว่ามันหยัง มีคนไปเยาะเย้ยลาวใน เทิงแอปฟ้า เทิงแอปดำ เทิงใน แอปแดง เยาะเย้ยว่าเอาลูกมาหากิน เอาลูกมาหากิน เพียงเพราะว่าคำของ คนอีกคนหนึ่ง คือเปิ้ลปทุมราชนี่แหละครับ มาเว้ามื้อนั้นก็เลยพากันโอ้โหตีเป็นวงกว้างเลยล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็เป็นคนแบบใจบางเรื่องลูกอยู่แล้ว เรื่องลูกขึ้นมาเว้าถึงเรื่องลูกลาวสิไห้อย่างเดียว เว้าง่ายๆซะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าเรื่องใดลาวก็บ่ไห้ คันเว้าเรื่องลูกขึ้นมานี่ ลาวไห้ทันทีเลย น้ำตาย้อยปอกๆเลย เพราะว่าลาวคิดฮอดลูกลาว นี่แหละครับ อีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับนะ เมียแฟนนี่อาจสิมีหลายคน แต่ว่าเมียบ่ทันได้มีเป็นตัวเป็นตน ลูกก็บ่ทันได้มี แม่นบ่ล่ะ เลี้ยงลูกจั่งใด เลี้ยงแบบใดก็ยังบ่ทันได้เคยเลี้ยงนะ เลี้ยงได้เลี้ยงเป็นบ่แบบเนี้ย เอานมให้ลูก ชงนมให้ลูกเป็นไป ล้างขี้ล้างเยี่ยวให้ลูกเป็นไป แบบนี้นะครับ คนที่มาเว้ามาสั่งมาสอนเขานะ เพราะว่ามันหยัง เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่เขาสองคน เขาสิคุยกันหรือว่าสิตกลงเจรจากัน เขาสิโพสต์หยังก็สิทธิ์ของเขาแหละ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ว่าเปิ้ลปทุมราชมื้อนั้นก็ทรงกึมๆอยู่ แบบว่าก็สิ เป๊กมาหรือเปล่าบ่ฮู้นะครับ เบียร์จักกระป๋องละนะ แล้วก็เปิ้ลปทุมราชกะเข้ามาเม้นนะครับนะ ในโพสต์นี้นะครับ เม้นว่าจั่งใด ถ้าจุดเริ่มต้นในการนำคลิปไปดราม่ามาจากอ้าย อ้ายขอโทษครับน้อง คลิปไม่ได้มีคำแค่นั้นและอารมณ์แค่นั้น คลิปมีหลากหลายอารมณ์ ตลกหลบหลีกเสียงหัวเราะ สิ่งที่พี่พูดเอ่ยกับสิ่งที่พี่สอนและบอกในความจริงกับน้อง ตัวบิ๊กเองรู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาอยากสาปแช่งหรือสนับสนุน คงไม่ต้องอธิบายกับสาธารณะ แต่ในเมื่อจุดเริ่มต้นคลิปมาจากการไลฟ์พี่ต้องเคลียร์ ส่วนใครที่บอกว่าผมหิวแสงแม่ๆไม่ต้องห่วง ผมอิ่มแล้ว เงินก็มีพอแล้ว งานก็มั่นคงแล้ว ผมข้ามฝั่งมาเม้น เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ต่อน้องและดราม่า ผมพร้อมสดับรับฟัง ถ้าหากอยากทัวร์ลงนานนะครับนะ การเม้นนะครับ การเม้นกะเขามาขอโทษนั่นแหละแต่ว่ายังมาบอกว่าสิ่งที่พี่เอ่ยกับสิ่งที่พี่สอนบอกความในความจริงกับน้อง นี่พี่น้อง จริงๆเนี่ยข่อยบ่เห็นเลยบ่เห็นดีด้วยกับคำนี้ จริงๆควรสิเว้าว่า ตลกหลบหลีกเลี่ยงหัวเราะไป สิ่งที่พี่พูดเอ่ยไปมันเป็นเพียงการสนุกสนาน ว่าจังซี่ ไม่ได้พูดจริง ไม่ได้สอนไม่ได้อะไรหรอก เพียงแต่ว่าวันนั้นลืมตัวแทนที่สิเว้าไปจังซี่พี่น้อง กลับมาบอกว่าสิ่งที่พี่สอนและบอกในความจริงกับน้อง ตัวบิ๊กเองก็รู้อยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่แบบว่าเบิ้ลนะครับนะยังสิมาสอนเขาอีกในเรื่องลูกเลี้ยงเมียนะพี่น้อง แม่นบ่เขาบ่แม่นคาสโนวี เขาบ่แม่นว่าแบบว่าเห็นผู้หญิงแล้วก็โอ้ยคือจังเจ้าคือจังข่อย เห็นผู้หญิงแล้วก็ตาใส่มังกอง แม่นบ่แล้วเขามีลูก เจ้าบ่มีลูกนะ แล้วเขาเจ็บ เขาเจ็บมาเก็บอาการมาจักเดือนเจ้าอาจสิบ่ฮู้ดอกว่าสิ่งที่เจ้าเว้าไปน่ะ มันรุนแรงสำหรับเขาส่ำใดการที่บอกว่าเอาลูกมาหาซื้อลูกมาตั้งบริษัท มาทำมาหากินจังซั่นจังซี่ มันก็บ่สมควรแล้ว เพราะว่าประเทศไทยนี่บ่ซื่อพ่อบ่ซื่อเมียว่าบ่ซื่อผัวบ่ซื่อเมียบ่ซื่อพ่อบ่ซื่อแม่กะซื่อลูก เอามาตั้งนะพี่น้อง แม่นบ่ครับ ทุกคนครับ เกือบทุกบริษัท เพราะว่าแม่นหยังเพราะว่าเขาเห็นว่าลูกเขาสำคัญสำคัญที่สุดแก้วตาดวงใจ ตายแทนได้น่ะเคยเข้าใจบ่เข้าใจอยู่ว่ามีเงินมีทองอยากจะสอนผู้ใดก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็มีเงินมีทองแล้วเฮ็ดหยังแล้วก็คิดเป็นแม่นบ่ล่ะเนี่ยคำที่บอกว่าสิ่งที่พี่สอนเนี่ยนะครับ บอกความจริงใจบอกความในใจความจริงกับน้องนี่นะครับนะคือว่าบ่ต้องไปสอนเขาดอกมา เพราะว่าสิ่งที่เขาเจ็บสิ่งที่เขาโดนมาเนี่ยมันเจ็บ มันเจ็บมันบ่มีหม่องระบายเขาโพสต์ออกไปเขาระบายออกไปมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาดราม่าบ่หันเขาจบไปแล้วเจ้าของปะเตอปะเตขึ้นมาเนี่ยก็เปิงปางเปิงปางใส่เลยจังซี่นะ ก็เข้าใจอยู่ว่าอยากเล่นอยากหัวบางเทื่อเนี่ยมันก็บ่คือไอ้ก้องห้วยไร่เด้ก้องห้วยไร่เนี่ยมันทันมุกทันหยัง เดี๋ยวบ่เบิ่งอาการบ่เบิ่งสีหน้าไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยเนาะว่าเพิ่นหน้าเจือนไปเบิดแล้วเพิ่นหน้าลาไปเบิดแล้ว เพิ่นก็ เว้าหยังบ่ออกคันเว้าเรื่องลูกมาปุ๊บนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราสิสตันเลย เว้าเรื่องลูกมาปุ๊บนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราสิสตันไปเองเลยโดยอัตโนมัติคันแบบว่าเว้าเรื่องแบบว่าลูก โอ้ยมีความสุขเนาะโอ้ยเนาะบริษัทโตเกียวมิวสิคเนี่ยโอ้ยคือดีแท้เอาชื่อลูกมาตั้งเนี่ยโอ้ยเนี่ยลูกคือสิแบบว่าไอ้ภูมิใจเนาะจังสิเราสิยิ้มเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ คันบอกว่าไอ้ลูกมึงให้เต้นมาเตี้ยลูกมึงอยากเป็นไอ้เกาหลงเกาหลีเอามาเป็นหมอลงหมอลำบ่ได้ดูถูกเด้ เอ้ยยามเจ้าขึ้นเวทีเจ้าก็ร้องหมอลำเหมือนกันนั่นล่ะ แม่นบ่ล่ะอันนี้ก็บ่ได้ว่าดอกกะโอเค อันนี้เป็นบทเรียน บทเรียนการสิเว้ากับผู้อื่นนั่นน่ะ มันต้องศึกษาให้อย่างหลายเพราะว่าอย่าลืมนะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเป็นเจ้าคนนายคน นะเราเป็นเจ้าคนนายคน เราปกครอง ลูกน้อง ปกครองพนักงาน ที่อยู่ใน บริษัทเราที่อยู่ในการดูแลเราเนี่ยมีบริวารเราน่ะ ของเจ้านี่นะมันยังบ่ได้ถึงขั้นนั้นเจ้าเป็นศิลปินเจ้าร้องเพลงเจ้าหาเงินแม่นบ่ สังกัดของเจ้าก็ยังอยู่ในสังกัดไอ้บ่ฮู้ว่าตอนนี้เจ้าเป็นอิสระหรือว่าเป็นสังกัดอยู่ในสังกัดเก่านะเนี่ย เจ้ายังอยู่ในภายใต้อานัตของผู้อื่นอยู่หรือเปล่าแต่ว่าของเราเนี่ยบ่ได้อยู่ภายใต้อานัตผู้ใด เรานี่เป็นนายคน เราก็บ่ได้อวดโอ้ดอกแต่ว่าทุกคนเอิ้นเราบอส เนี่ย และเราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวของมันของเรา โดยที่ ตัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย มาจากการนะไลฟ์สดแล้วก็ทำมาหากิน บ่ได้เป็นศิลปินคือผู้ใด ก็จังคอยไต่เต้าขึ้นมาจากมาเป็นใน มาได้เมียก็มีชื่อเสียงขึ้นมาหาอยู่หากินนำกันจนมีเงินเป็นร้อยๆล้านนะนั่นแหละภายในระยะเวลาบ่กี่ปี นี่แหละ อย่าไปบอกอย่าไปสอนเขาขั้นเจ้าของน่ะ บอกตรงๆเลยถ้าตัวเองไม่ได้เก่งไม่ได้ดีไม่ได้เด่นกว่าเขานะอย่าไปสอนขั้นตัวเองอยู่เหนือเขาอยู่เหนือฟ้าพุ้นน่ะอยู่เหนือเขาเลยจังมาสอนเขาได้ ขั้นเจ้าของยังอยู่ในแบบระดับเดียวกันหรือว่าระดับไอ้ อะไรยังอ่ะระดับที่แบบว่า ต่ำกว่าเขาอะน่ะบ่ต้องมาสอน อย่าเอาคำว่าอายุหลายกว่ามาสอน เพราะว่าคนซุมื้อนี่มันบ่จำเป็นต้องอายุหลายกว่าอายุน้อยกว่ามาสอน สอนในทางที่ดี ก็คืออายุหลายกว่านำทางไปสู่ทางที่ดี บ่แม่นว่าบ่เว้าจังซี่ให้ทัวร์มาลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สุดท้ายทัวร์ก็ไปลงเจ้าของ ก็รับทัวร์ หากอยากทัวร์ลงจังซี่นะครับ สดับรับฟัง ถ้าหากทัวร์อยากทัวร์ลงเนี่ย บ่มีผู้ใดอยากไปทัวร์ลงเจ้าดอก เขามีแต่อยากสิชื่นชมผลงานเจ้านะ นั่นแหละ เอาก็เป็นบทเรียนของเจ้าก็แล้วกันนะ เจ้าบ่ต้องไปอันนี้ไปยุ่งไปยากกับผู้ใดดอก เรื่องของครอบครัวของผู้ใดของไผของมันน่ะนะ บางเทื่อคนเฮาจิตใจมันบ่คือกันนะ บางคนเนี่ยนะ มันเป็นเส้นด้ายเด้ บางคนนี่ สุว่าย่างไปไม่คนนี่ ย่างไปนี่ ไปถึงสะพานนี่กำลังคิดว่าสิโดดบ่โดด คำเว้าของเจ้าบางเทื่ออาจสิเว้าเปิ้งออกไป เขาโดดตูมลงก็ได้ แม่นบ่ล่ะ คำเว้าเจ้านี่เว้าเปิ้ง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 ออกไปแบบว่า คิดว่าเว้าตลกโปกฮาไป เว้าเปิ้งเปิ้งบ่ เขาอาจสิโดดตูมลงไปก็ได้ หรือว่าคำเว้าเจ้านี่เว้าไป เขาอาจสิบ่โดดก็ได้ แต่ว่าเจ้าต้องไตร่ตรองดีๆ ว่าสมควรบ่ เจ้ามี จะได้เรียนรู้การเจรจามาบ่จังซี่นะ เจ้าได้เรียนรู้การโน้มน้าวจิตใจคนมาบ่ หรือว่าได้เรียนรู้การในสอนคนมาบ่จังซี่นะ อันนั้นข้อยฮู้อยู่ว่ามันเป็นคลิปสนุกสนาน เว้าแบบว่าอยากสนุกสนาน แต่ว่าคำที่เจ้าเม้นมานี่นะ อิหยังนะ กับสิ่งที่พี่สอน และบอกในใจ บอกในความจริงกับน้องนี่ บ่คือ บ่คือ อย่าไปสอนเขาเรื่องลูกเรื่องเต้า อย่าไปสอนผู้ใดใดๆ ทั้งสิ้นนะ ข้อยบ่มีลูก ข้อยก็เลยบ่กล้าสอนผู้ใด เว้าตรงๆ ซะ บ่กล้าบอกเลยเรื่องลูกเรื่องเต้ากับผู้ใดนี่ ผู้ใดสิว่าลูกสอนลูกจั่งใด เลี้ยงลูกจั่งใดก็มี บ่บอกดอก เพียงแต่ว่าเห็นเขาตีก็บอกว่า โอ้ย อย่าไปตีมันเถาะ เด็กน้อยค่อยๆ สอนเอาจั่งซี้ส่ำนั้นล่ะ เอาเก็บไว้เป็นบทเรียนนะ การที่เอาชื่อลูกเขามาหา เอาการที่เขาเอาชื่อลูกเขามาเฮ็ดบริษัทก็ดีแล้วล่ะ ลูกเขาจะได้ภูมิใจในตัวพ่อเขา ว่าพ่อเขาเฮ็ดเพื่อลูกนะ ลูกเขาก็สิได้แบบว่าจั่งใดล่ะ สะออนพ่อเขา ภูมิใจในพ่อเขา พ่อเขาก็เก่งขยันรวยพร้อม เฮ็ดให้ลูกมีอยู่มีกิน เรียนโรงเรียนนานาชาติพุ้นน่ะ